ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ตอนนี้ระหว่างที่เรารอ รถสีข้าวนะคนนี่รถสีข้าวกำลังติดงานอยู่นะคะ อ่า เสร็จจากงานขาวดำก็ ทีแรกก็ว่าจะไปเกี่ยวของเราก่อนนะคะ แต่พอดีเขาติดนะคะ ถนนนะคะ ก็เลยควักก่อนนะคะ ก็เลยผิดคิวไปนิดนึงนะคะ เราก็เลยไม่ได้ตามคิวเนาะ นี่นะคะ เราก็มารอคิวต่อนะคะ อืม แต่ไม่เป็นไรอะให้เขา เอ่อสีก่อนนะเดี๋ยวจากนานี้เราก็ <laughs> แต่รอบหน้าเนี่ยคือต้องเข้านาเรานะคะ ทุกคน เพราะว่าเราจองก่อนนะคะ นี่นะก็ นาย่าอาชีนะคะ ตอนนี้ก็ลุยนะโหมองไม่เห็นเลยนะทุกคน มองไม่เห็นรถเลยนะ เพราะอะไร เนี่ย อืม คันนามันบังนะทุกคนมองไม่เห็นเลย นี่นะคะ ก็มีคนมารอคิวต่อนะ อย่าบอกนะว่าจะมาลัดคิวค่อยบ่ได้เด้อ นี่นะคะ ไม่ว่าจะใช้รถเกี่ยวนะคะ หรือว่าใช้ อ่า รถสีนะคะ ก็ต้องรอคิวนะคะ รอคิวยาวๆไปนะ แต่ถ้าแต่ถ้าเจ้าของรถเนี่ยตามคิวมันก็โอเคนะคะ แต่ถ้าแบบอ่าคิวหน้าคิวนั้นไปคิวจองทีหลังแล้วไปก่อนนี่โอ้โห เราก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะทุกคน โอ้โห ได้จากเที่ยวแล้ว โอ้ ได้หลายขนาด อ๋อ สองเที่ยว สองเที่ยวสามอุ้ม อ๋อ นี่ก็มาเกี่ยวข้าวยาชินะ แต่แบบแบบอุ้มเนาะ แบบ อ้าว มาแต่ซ้ายเฮ้ย โอ้
สั่งแม่ต้นไปเอาน้ำโค้กให้ไม่เห็นเลย
ชี้ อ๋อ คือแบบรถอุ้มนี่ก็คือจะ ไอ้นั่นนะคะทุกคน รถอุ้มนี่คือไม่ได้ใส่กระสอบเนาะ คือเกี่ยวเสร็จนะคะ ก็จะเทใส่ อ้าวใครอะ ใครเกาะข้าวงุบงับงุบงับงุบงับเนี่ยนะทุกคน เนี่ยถ้าเกี่ยวเสร็จก็จะเทใส่รถแบบนี้เลยนะทุกคน เขาเรียกว่ารถอุ้มเนาะ ก็เหลืออยู่ สองแปลงเล็กเนาะ สองแปลงเล็กนะคะ แต่ข้าวก็ล้มหน่อยก็จะใช้เวลาอยู่นิดนึงนะทุกคน นะคะก็จะเทใส่รถแบบนี้ แล้วก็เอาไปตากนะคะที่ลาน นะทุกคน เขาก็จะปล่อยปล่อยปล่อยลงรถเลยแบบนี้เลย คิวเราแล้วนะทุกคน โอ้ ขอบคุณพี่น้องพี่น้อง ที่มาช่วยกัน กัน โอ้โห ไหวไหมลุงแต่ โอ้โห <laughs> เออ เอา แล้วยังเฮินก็ได้พร้อมเดี๋ยวมันยังมีเหมยแล้วยังเฮิน ได้ปะ ค่ะ
ด้วยช่วยกันนะวันนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อยมัดนะ เอฟ ซี โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะ รวมแรงรวมใจนะเมื่อถ้ายิ่งเมื่อเป็นอ่าเมื่อสมัยก่อนนะยิ่งกว่านี้นะคะเราก็ช่วงเวลาประมาณนี้นะคะเราก็จะมาช่วยกันนะร่วมด้วยช่วยกันนะก็ เอ่อวันนี้ก็จะเป็นนะพี่ๆนะคะพี่น้องนะคะคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะก็แวะมาก็มาช่วยนะคะแอดแม่พีนะ เอ่อ จัดการนะคะผลประกอบการนะคะของปีนี้นะคะ อ่าเราก็จะมาร่วมด้วยนะคะช่วยกัน คนละไม้คนละมือแล้วก็แอดแม่พีก็จ้างแรงด้วยนะคะจ้างแรงงานด้วยนะเพิ่มเติมนะเพราะว่า เอ่อทุกวันนี้นะคะเรากะกะปริมาณคนไม่ได้นะคะเพราะว่าจะมีมากจะมีน้อยแต่ว่าเวลาที่ต้องปั่นแบบนี้เราต้องใช้แรงงานเยอะนะคะแต่ว่าก็ได้หลายท่านนะคะที่ก็แวะมาช่วยนะแอดแม่พี แอดบัตรด้วยนะคะแอดเบนด้วยนะคะวันนี้ แอดบัตรแล้วก็แอดเตยนะคะเอ่อ ลุงป้านาอาแล้วก็เอ่อแม่บ้านนะคะแม่บ้านเอ่อคุณป้าสวนผักด้วยนะคะพี่หน่อยนะ แอดหน่อยนะคะ เอฟ ซี นะก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะนี่ก็ ผล ผลนะที่ยังเอ่อไม่เสร็จนะ ผลประกอบนะอยู่มองนีเดอร์นะคะก็จะเคลื่อนย้ายนะคะก็จะ ยกขึ้นนะ รถนะคะรถไถใหญ่นะ ปีนี้นะ เอฟ ซี โอเคนะคะก็ อ่ะเรียบร้อยนะประมาณนี้นะคะ เยี่ยมเลยนะผลประกอบการของแม่พีปีนี้นะคะก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะปีหน้าเราก็ว่ากันใหม่นะคะเป็นไงก็นะก็สู้ๆกันไปนะคะ เอฟ ซี ก็อย่าลืมแวะมาให้กำลังใจนะคะแอดแม่พีได้นะคะนะก็ ชมคลิปชมไลฟ์นะคะเป็นใจให้กับแอดแม่พีนะคะแล้วก็น้องพลอยด้วยนะคะนี่ป้าแทนนะขมักเขม้นเลยนะคะป้าแทนนะคะ ก็แอดขออนุญาตนะคะลงคลิปไว้ก่อนนะคะขอบพระคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาติดชม เป็นกำลังใจให้กับแอดแม่พีนะคะ เอฟ ซี นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะนะเดี๋ยวเจอกันอีกในคลิปต่อไปนะสวัสดีค่ะ